สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องรุ้งซ่าพาแซ่บอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาพบมาพ้อกับรุ้งซ่าพาแซ่บอีกแล้ววันนี้พาออกมาทุ่งนาพี่น้อง มาเลี้ยงควาย <laughs> มาเลี้ยงควายล่ะกันในมือมีอีหยังมาบ่ มื้อนี้เมนูพิเศษทุกคนค่ะ เมนูจี่หนังนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นหนังควายนะทุกคน ลุงสิเอามาจี่ อันผู้ใดที่เขามาเบิ่งช่องรุ้งซ่าพาแซ่บ ใครเป็นสมาชิกใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเนี่ยเด้อทุกคนค่ะ เผื่อเวลามันแจ้งเตือนน่ะ จะได้รู้ว่า โอ้ย ลุงมาแล้ว จะได้มาเบิ่งกันนะทุกคนเนาะ โอ้ย เว้าหลายเมื่อย <laughs> เว้าบ่หายใจพี่น้องค่ะ ก็เลยมาจี่หนังนี่นะจ้า ปะ เดี๋ยวสิไปดังไฟก่อน ขออนุญาตไปดังก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปดังไฟเนาะ อยู่ทุ่งนาทุกคน บรรยากาศทุ่งนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ บรรยากาศมาเต็มที่เลยทุกคนค่ะ ไป ไปจี่หนังกันค่ะ
อันนี้ก็คือเที่ยแล้ว
จุดไฟก่อนเลย โอ้ย เหี้ยแตกแล้วทุกคน ฮ้อน จี่หนังนะคะ ขั้นตอน เดี๋ยวก่อน ดังไฟก่อน ก่อนจะจี่ก็ดังไฟให้ได้ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ดังไฟแล้ว สิจี่หนัง แต่ว่ารอให้มันเกิดถ่านก่อน กว่าสิได้กิน อ้าย ฮ้อน
เดี๋ยวมากินข้าว ผมมาขอเผาใหม่ๆ อะนะ มันก็ถูก มันไปขาว
ต้องจี่ให้มันดำขนาดนี้เลยนะคะ คือกระบวนการจี่หนังควายนะคะ ขูดออกให้มันขาว เมื่อกี้ลุงเฮ็ดดำๆ แล้วเห็นบ่ อันนี้คือจี่แล้วนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่มักเอาไปแกงแค่ขี้เหล็ก เอาไปแกงใส่เป็นอาหาร แกงหนังควาย หนังงัว ก็คือเอาไปเฮ็ดได้จ้ะทุกคนค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยลุงกินแบบสดๆ นะคะ อันนี้คือการกินแบบสดๆ ธรรมชาติของเด็กเลี้ยงควายจ้ะทุกคน รสชาติจะออกแบบหอม หอมหอมนุ่มๆ หอมแบบ อันนี้คือหนังควายมันความแตกต่างของหนังควายกับหนังวัวหนังควายมันสิหนา หนากว่าหนังวัวค่ะทุกคนค่ะ และความหนึบมันสิหลายกว่า โอ้ยฮ้อนนะอยู่เดียวนี่ ฮ้อนไหม บางคนก็สิยำยาก อมไว้ก็ได้ค่ะ ให้มันเปื่อยในปากเนาะ ก็คือหอม หอม ความหอมแบบหนังใหม่หอมหอม
โอ้ยที่ไม่โต
แบบ
ไม่แล้วตัวเนี่ย
หนังควายสิแบบว่า
เบิดแล้ว
สิหอมแห้งแซ่บหนังวัวก็แซ่บเหมือนกัน แต่ว่าหนังควายมันสิ หนากว่า หนังวัวมันสิบางกว่า
ที่ไม่โต
อร่อย หอมมันมากค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ลาไปกับดวงอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว บรรยากาศธรรมชาติพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติดีแฮง ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย